กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมอนุชาบูรพชัยศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ในเบื้องต้นก็คงจะคล้ายกับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของความเป็นปัจจุบันนะครับเรื่องของการอัปเดตเนี่ยก็อยากจะเรียนท่านประธานว่าถ้าหากเป็นไปได้เมื่อมีการบรรจุเข้ามาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นการรับทราบรายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถ้าหากหน่วยงานที่จะเข้ามารายงานสามารถที่จะรวมในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือถ้าหากเป็นไปได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาด้วยเลยในวาระเดียวกันตรงนี้ผมคิดว่าก็จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็จะสามารถดำเนินการอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวถึงในการที่จะเ, เรียกว่าเคลียร์ของเก่านะครับที่อยู่ในคิวอยู่เนี่ยสามารถถ้าเป็นหน่วยงานเดียวกันเอาเข้ามาเลยนะครับซึ่งผมก็เห็นมีอยู่ในส่วนของที่เราจะมีการอภิปรายกันในพรุ่งนี้นะครับเรื่องของกอชเนี่ยก็เห็นว่ามีการเข้ามามากกว่าหนึ่งปีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในส่วนตรงนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่าในส่วนของทางด้านกสทชเนี่ยคงมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในมือแล้วด้วยและดีไม่ดีอาจจะมี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากจะขออนุญาตท่านประธานได้พิจารณาในอนาคตนะครับการบรรจุถ้านำปีต่อๆมาที่เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดเข้ามาถึงแม้ว่าจะเข้ามา หลังก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นวาระเดียวกันก็เข้ามาพร้อมกันเลยครับท่านประธานครับ เรื่องต่อมาครับท่านประธานผมอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านงบประมาณที่เกี่ยวกับในส่วนของที่รายงานฉบับนี้โดยตรงแต่มันเป็นภารกิจที่ต้องเรียนว่าในส่วนของกสทชเองอาจจะมีเรื่องของงบประมาณหรือการประสานงานที่ผมมีโอกาสได้ ทราบข้อมูลมาแล้วก็ปัญหาแล้วก็อุปสรรคในหน่วยงานของกสทชเลยอยากที่จะขออภิปรายเพื่อที่จะให้หน่วยงานได้รับไปพิจารณาด้วยครับท่านประธานครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่เกี่ยวข้องกับการที่ทางกสทชเนี่ยมีภารกิจในการที่จะกำกับดูแลในการที่จะนำสายสื่อสารลงใต้ดิน นะครับเรื่องนี้ก็คล้ายๆกับที่การไฟฟ้านครหลวงหรือว่าการไฟฟ้าภูมิภาคจะต้องนำสายไฟลงดินนะครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าหลายหน่วยงานทั้งในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคหรือว่าในส่วนของกสทชเองเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็น รูปธรรมในการร่วมมือกันอย่างเต็มที่นึกภาพสมัยก่อนครับท่านประธานเราคงจำได้ว่าเราเคยมีการพูดกันว่าเวลามีถนนเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับหน่วยงานหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับมาขุดขุดเสร็จแล้วก็ ฝังนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งมาถึงก็มาขุดใหม่แล้วก็ฝังแล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆทั้งหมดโดยไม่มีการพูดคุยกันว่าจะกลบจะฝังกันเมื่อไหร่แล้วก็ทำทีเดียวพร้อมกันไปเลยนะครับในส่วนของ คณะรัฐมนตรีครม.เนี่ยเคยมีมติเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทางด้านกสทช.เนี่ยไปร่วมกับทางด้านการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาค รวมถึงบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเนี่ย ไป พูดคุยกับผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะจัดทำแผนบูรณาการในการจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าต้องบอกว่าสายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสายไฟ ที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวกับทางด้านประกอบกิจการโทรคมนาคมเนี่ยไปฝากเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสายเมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นแอนะล็อกนะครับก็คือสายเคเบิล ต่างๆนะครับสายโทรศัพท์แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือพวก fiber optic อะไรต่างๆก็ไปอยู่บนเสานั้นทั้งหมดแหละครับ อย่างไรก็ดีในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ประกอบการเองเนี่ย ยังไม่ได้รับข้อมูลมาทั้งหมดจากหน่วยงานอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ภายใต้กำกับของทางด้านกสทช.นั่นหมายถึงว่าบริษัทเคเบิลอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะประสานไปที่กสทช.แต่ข้อมูลในเรื่องของการที่จะเกี่ยวข้องกับการนำสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยข้อมูลไปไม่ถึงเขา เพราะฉะนั้นการดำเนินการในการที่จะวางแผนร่วมกันอย่างที่ผมเกริ่นในตอนต้นเนี่ยไม่ต้องเอาออกเอาลงเอาออกเอาลงคนละทีกัน ทำทีเดียวให้พร้อมกันไปเลยเพราะว่าเราทราบกันดีอยู่ว่าการที่จะนำสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยก็คือการร้อยท่อลงใต้ดิน แล้วท่อตรงนี้เนี่ยก็คือเข้าใจว่าเป็นของหน่วยงานที่เป็นคนดูแลในพื้นที่นั้นอย่างเช่นในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นของกทมนะครับในส่วนของต่างจังหวัดก็คงจะเป็นของเทศบาลเมืองเทศบาลนครอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ในส่วนของกสทช.เนี่ยถ้าจะ เป็นตัวกลางในการที่จะประสานงานกับทุกหน่วยงานในการที่จะดำเนินการให้มีการนำสายไม่ใช่เฉพาะสื่อสาร นะครับสายสื่อสารอย่างที่ผมบอกมันคนละส่วนกับสายไฟฟ้านะครับเอาสายไฟฟ้าลงดินพร้อมกับสายสื่อสารทั้งหมดไปในคราวเดียวกันงบประมาณมันก็น้อยลงนะครับแล้วเรื่องของการที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการที่เราจะไปเส้นไหนก่อนเส้นไหนหลังมันมีเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยจะได้ดำเนินการพร้อมๆกันไปในทีเดียวกัน ผมมีโอกาสได้ไปสอบถามหลายๆส่วนนะครับว่าเอ๊ะเหตุใดทำไมเส้นบางเส้นนะครับมีการนำสายไฟฟ้าลงดินไปแล้วบางส่วนแต่ว่าเสาไฟฟ้าก็ยังมีอยู่ นั่นเหตุผลที่ได้ยินและที่ได้รับคำตอบขึ้นมาก็คือว่าผู้ประกอบการ ระบบในส่วนของที่เป็นเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนี่ยก็คือเขาเพิ่งจะเลสายเคเบิลใหม่ ก็คือเพิ่งจะทำ fiber optic เส้นใหม่ไปพาดบนสายไฟฟ้า แนวนั้น แล้วการที่จะให้เขาเนี่ยเอาสายเคเบิล ใยแก้ว fiber optic ลงใต้ดินอีกเนี่ยเขาต้องทำใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วทำไมไม่คุยกันตั้งแต่แรก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้รับคำตอบมาเหมือนกันว่าถ้าหากทางด้านกสทช.มีโอกาสที่จะพูดคุยกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นกทมหน่วยงานการไฟฟ้านครหลวงหน่วยงานการไฟฟ้า ภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็จะทำให้งบประมาณเนี่ยน้อยลงในการที่จะต้องจัดสรรซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการที่จะต้องมารายงานในเรื่องของการที่จะมีงบประมาณประจำปีต่างๆด้วย อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือในการที่ ในปัจจุบันเนี่ย การที่ ในส่วนของกสทช.เองมีอำนาจในการที่จะเชิญหน่วยงานต่างๆเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเรามาจัดสรรกันใหม่ได้หรือไม่ณตอนนี้เนี่ยในเรื่องของแผนงานในการที่จะวางระบบการลง สายไฟฟ้าลงดินเนี่ยเขาก็จะมีแผนงานของเขาแผนหนึ่ง อีกส่วนงานหนึ่งก็จะมีในส่วนของการที่จะนำสายเคเบิลต่างๆเนี่ยลงดินก็จะมีอีกแผนอีกแผนหนึ่ง เป็นไปได้หรือไม่ครับที่จะเอาสองแผนเนี่ย ทั้งไฟฟ้าทั้งสายสื่อสารเนี่ย มาเมิร์จกันมาบูรณาการกันแล้วก็เป็นแผนแม่บทแผนเดียวเลยผมเข้าใจว่าการไฟฟ้าก็มีหน่วยงานที่ดำเนินการ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยซ้ำไปกสทช.ก็มีอีกแผนหนึ่งอยากให้หน่วยงานเนี่ยครับมารวมกันมาเมิร์จกันแล้วก็ทำเป็นแผนแม่บทอันเดียวเลยแล้วจากนี้ไปก็เดินหน้าครับบอกประชาชนเลยว่าปีนี้ปีหน้าอีกสองปีอีกสามปีอีกห้าปีเรามีงบประมาณจะทำเส้นไหนทำอย่างไรแล้วก็ทำพร้อมไปเลยครับย้ำครับสายไฟเคเบิลสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิลสื่อสารทำพร้อมกันลงไปลงใต้ดินไปพร้อมๆกันจะได้ลดงบประมาณทั้งหน่วยงานของทุกที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารด้วยครับฝากท่านประธานในประเด็นนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ